ก็เลยเลือกเป็น ลูกนี้เนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมี The Walk 2 ทำให้ผมรู้ว่าแบบ มันเป็นแม่เหล็กอะเนาะก็ตอนที่ปิดตาก็จะรู้ว่าแบบเราบิดตรงนี้ตรงนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย โยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาบอกรูบิกลูก main ที่ผมใช้ในปีนี้ และรวมถึงใช้ในงาน Bangkok Cube Day Rainy นะครับผมว่าผมจะใช้ลูกอะไรบ้าง เนื่องจาก อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับผมก็ใกล้จะถึง วันที่เป็นงานแข่งขันของ Bangkok Cube Day Rainy นะครับผมก็เลยจะมาบอกทุกคนว่าวันนี้ ผมจะใช้ลูกไหนในงานแข่งขันบ้างนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันที่2x2 กันก่อนเลยนะครับผม 2x2 ผมใช้เป็น แกน 251 M Pro Leaf นะครับผมลูกนี้ก็เป็นลูกเมนของผมนะครับผม ก็ ปกติดีทุกอย่างนะครับ speed ก็ ทำได้ปกติ ส่วนอีกลูกหนึ่งที่เกาะมากับกล้องด้วยนี่ก็คือThe Walk 2 นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมี The Walk 2 นะครับ The Walk 2 ของผมจะเอาไปใช้ในการเป็นBackup Main ตอนที่แบบว่า แกน 251 มีปัญหานะครับผมก็จะสามารถใช้ลูกนี้ได้ลูกนี้ก็ รู้สึกเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเหมือนกันนะครับผมแบบ ใช่ก็ปกติเลยนะครับผม ครับ โอเคเรามากันที่3x3 กันต่อเลยนะครับผม 3x3 ของผมก็มี2ลูกเหมือนกันนะครับเหมือน 2x2 ก็จะมีฝั่งซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นแกน 12 Maglev นะครับส่วนฝั่งนี้ฝั่งขวาก็จะเป็น แกน 356X เป็นIPG V5 ที่ไม่ได้ปรับแบบมือนะครับผม ก็มาดูกันที่ลูกนี้กันก่อนนะครับผมลูกเมนหลักนะครับ ก็ ถามว่า ความเร็วทำได้ดีไหมก็ดีผมก็ คุมได้ปกติอยู่นะครับผมก็ ใช่ก็คุมได้ปกติอยู่ ลูกนี้ก็ถือว่าทำ speed ได้ดีครับพร้อมถึงอัพเวลาให้ผมทำให้ผมได้เวลาที่ ดีขึ้นนะครับผม ถือว่าก็ แจ๋วมากๆเลยเป็นลูกที่ไม่ได้ใช้สปริงนะครับผมก็เป็นระบบ Maglev ส่วน Backup Main ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ เป็น Backup Main ทั่วไปนะครับผม ก็ใช้ ปกติ ซึ่งก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับ ต่อมามาที่3x3 มือเดียวนะครับผมใช้เป็น แกน RSM นะครับผม เนื่องจากโลโก้หายไปเพราะว่าใช้มานานมากแล้วนะครับผม โลโก้ที่จริงอยู่สีแดงนะครับ เป็น Angstrom SM แต่ว่าพอน้ำยาหายไปก็เป็นแกน RSM ธรรมดานะครับผม ก็ OH ลูกนี้ก็ เร็วอยู่เหมือนกันนะครับผมชอบตรงที่ มันสามารถคุมได้ ง่ายดีนะครับผม ตอนแรกผมจะใช้เป็น แกน X นะครับ แต่มาคิดดูอีกทีตอนวอร์มมือหรือว่าแบบตอนซ้อมอย่างเงี้ย ผมก็ปรากฏว่าผมใช้ลูกนี้มากกว่านะครับผม ก็เลยเลือกเป็น ลูกนี้ในงานในการแข่งขัน ไอ OH มากกว่านะครับผม โอเค ไปที่ลูกต่อไปเลยนะครับผม อันนี้เป็นลูกสำหรับ3x3 by 4 นะครับผม ลูกนี้ก็จะเป็นแกน Infinity สามารถ 4M นะครับผม โลโก้หายก็สามารถแข่งปิดตาได้นะครับผม ก็ เรื่องปิดตาผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แค่ขอให้แก้ได้ผมก็อุ่นใจแล้ว โอเค ใช่ ความรู้สึกก็ตอนหลับตาเล่นอย่างเงี้ยมัน สัมผัสได้ถึง M2 อย่างปกติอยู่นะครับผม ใช่แบบ สัมผัสได้ถึง M2 อย่างปกติอยู่ แล้วก็ลูกก็ทำให้ผมรู้ว่าแบบ มันเป็นแม่เหล็กอะเนาะ ก็ตอนที่ปิดตาก็จะรู้ว่าแบบเราบิดตรงนี้ตรงนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค ไปที่Big Cube กันบ้างนะครับผม Big Cube 4x4 นะครับ ผมใช้ The Walk 4 นะครับ ก็ลูกนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยน ไปเลยจากเมื่อนานมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ 2019 หรือเปล่า ใช่ 2019 ตั้งแต่ได้มาก็ไม่เคยลองใช้ MGC เลยนะครับผม ผมก็ยังคิดว่าลูกนี้ก็ยังปกติอยู่ทุกอย่างนะครับ speed ความเร็วก็ถือว่าปกติครับผมไม่ได้จริงจัง 4x4 สักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาครับ 5x5 5x5 ผมใช้เป็น MGC 5 นะครับผม ก็ ไป ลองมาจาก คำแนะนำของใครหลายๆคนนะครับ ก็ลูกนี้ก็ดีสมชื่อจริงครับผม ทั้ง smooth แล้วก็แบบนุ่มแบบ นุ่มมากๆเลยนะครับผม ก็อุ้ยติด โอเค ก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่ได้จริงจังมาก แต่ว่าถ้าแบบได้ PB ในงานแข่งอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับผม ต่อไปจะเป็น 7x7 นะครับผม ถามว่าทำไมผมถึงไม่มี 6x6 6x6 ลูกเก่าของผมพอดีว่า น่าจะเละไปแล้วนะครับ น่าจะพังไปแล้ว แล้วก็เลยไม่ได้เล่นเลย เพราะว่า ตอนนี้น่าจะแบบถ้าแบบอยากแข่งขันจริงๆ ผมจะเชียร์แบบ BQ แค่ 4x4 กับ 5x5 มากกว่านะครับ เนื่องจาก เวลาพวก 6x6 กับ 7x7 อย่างเงี้ย ผมจะได้แบบประมาณ 5-7 นาทีกว่าๆนะครับผมก็เลยยังไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่ ลูกนี้ก็เป็นHey 7 ครับผม M ก็มีแม่เหล็กครับ ก็ลูกนี้ก็ ดีมาโดยตลอดที่ผมได้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆ ก็เล่นลูกนี้มาเวลาก็ปกติ อ๋อ ผมลืมบอกทุกคนนะครับว่า 2 ลูกนี้ก็แม่เหล็กเหมือนกันนะครับผมThe Walk 4 ก็ M เหมือนกัน แล้วก็ MGC ก็ M เหมือนกันนะครับผม มีแม่เหล็กทั้งคู่นะครับ ต่อมาก็เป็นอีเวนต์รูบิกแปลกๆนะครับ ก็มี Square One ครับผม Square One ผมใช้ของ X-Man Volt V2 V2M ครับผม ก็เป็น Square One ที่มีแม่เหล็กครับ ก็ เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ก็พยายามถูๆไถๆไปได้นะครับผม โอเค ส่วนถ้าในงานแข่งมีอีเวนต์นี้ก็ ลงพอขำๆได้นะครับ เนื่องจากเวลาผมก็ปกติดีอยู่นะครับ แต่ว่า Square One ของผม มันจะพิเศษนิดนึงตรงที่ข้างบนเป็นสีดำแล้วก็ข้างล่างเป็นสีขาวนะครับ โอเคเอ้ยเป็นสีขาวดีกว่า ต่อมาจะเป็น skill นะครับ ลูกนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากนานแสนนานมาแล้วตั้งแต่ ผมอยู่ม.1 เลยมั้งครับ ตอนนี้ก็ม.5 แล้ว แล้วก็แบบใช้มายาวๆเลย เป็น X-Man Winky Skill นะครับ ก็ ปกติทุกอย่างนะครับผม อีเวนต์นี้ก็ลงแข่งได้สบายครับ ไม่ได้ซีเรียส ก็ครับผม ต่อมาเป็น Megaminx นะครับผม Megaminx ผมใช้X-Man ของ X-Man โอ้โหจำชื่อไม่ได้แหละ เดี๋ยวผมจะ insert ชื่อให้ข้างบนตรงนี้แล้วกันนะครับผม ใช่ เป็น X-Man Megaminx V2 อะไรสักอย่าง ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ครับ ลูกนี้ก็ ดี ดีเหมือน จะบอกไงดี ก็คือมันดีอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก เพราะว่าไม่ได้จริงจังในอีเวนต์พวกนี้ด้วยนะครับผม ใช่ ก็เวลาที่เล่นได้ก็ เป็นเวลาที่ผมพึงพอใจอยู่แล้วนะครับ ก็เลย ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ ก็แก้ได้ปกตินะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมเป็น ใช่ก็พีระมิดอันสุดท้าย ก็คือผมใช้Usin Little Magic M นะครับผม ถามว่าลูกนี้ดีไหม ตอนที่ได้มาใหม่ๆก็มีติดขัดบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ยังก็พยายามจะ ให้พอเร็วๆได้อยู่ละมั้งครับ ใช่ ก็พอ อุ้ย ก็พอไปได้อยู่นะครับ อุ้ย โอเคครับผม ก็ลูกเมนของผมก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผม โอเคครับผม สำหรับใครที่ไปงานแข่งขันเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในงานแข่งขันนะครับผม ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับการติดตาม ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม ถ้าใครไปงานก็ไว้มาทักทายกันได้นะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เนื่องจากว่าอยู่ดีก็มีผู้ Subscribe มาเพียบเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้กันด้วยเลยนะครับ อุ้ย